สงกรานต์ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ปู่ไพวงษ์ปลื้มใจน้องปีใหม่มาเยี่ยม รักษาตัวจากอาการสาหัสเพราะอุบัติเหตุรุนแรง ล่าสุดวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สงกรานต์เตชะณรงค์โพสต์ภาพตัวเองลง ไอ จี Story ขณะกำลังนั่งรถแล้วยังมีอุปกรณ์ที่คอ เนื่องจากกล่องเสียงยุบ เลยต้องผ่ากล่องเสียงเพื่อทำการดามกล่องเสียงไว้ โดยได้นำไทเทเนียมใส่เข้าไป และเจาะที่คอเพื่อรักษากล่องเสียง และรอดูอาการให้แน่ใจก่อนที่จะเย็บแผลที่คอ โดยล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่ากลับบ้านแล้วครับ ส่วนทางด้านปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ซึ่งไม่ได้เคลื่อนไหวโพสต์ไอจีส่วนตัวมานาน ก็โพสต์ภาพและคลิปสุดดีใจ ขณะได้เจอกับน้องปีใหม่ พร้อมสวนกอบบอกรักหลานสาว โดยเขียนแคปชั่นสุดคิดถึงหลานว่า ปู่เหนื่อยเห็นป๊าเข้าโรงพยาบาล พอปีมาปู่ก็หายเหนื่อย โดยแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ส่งหัวใจให้กันรัวๆค่ะ
ที่สุด
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย